เย่พี่น้องสุดท้ายก็ถึงแล้วค่ะ นิรมนทำได้ค่ะ เย่ เย่เย่ ถึงแล้ว ถึงจุด top แล้วค่ะนี่ค่ะจุด top ของเขานะคะ ของเขาลูกนี้ค่ะ สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ
เหนื่อยที่ผายมาก
เกือบตายพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเออเราได้เห็นตรงนู้นด้วยนะ
สุดยอด สุดยอดเลย
แต่ว่าโยมมันตัดมา
โอ้
ถ้าเราไม่ตัดมาเราไม่ได้เห็นหรอก
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบตายหนูค่ะทั้งล้มทั้งคาน ปีนปีนอีหลีเขาก็เขาอีหลีพี่น้องเอ้ย ข้างเทิงมันจะข้างบนมันจะลมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อจะลมนิดหน่อยจ้ะ จากสิว่าไทยว่าลาวเนาะกระเทินกระเทินพี่น้องเอ้ย ฮอดจุดสูงสุดมันแล้วจ้ะเนี่ยคือ top top ของของเขาลูกนี้จ้ะ ซื้อมันห้องยากยาก จักซื้อมันใดพี่น้องเอ้ย งามมาจ้ะ โอ้ยขานี่ปวดเบิดพี่น้องเอ้ยปีนกับปีนอีหลี เขากับเขาอีหลีพี่น้องเอ้ยย่างเขาย่างป่า พี่บูนสวัสดีค่ะ ไฮไฮ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า นิรมนทำได้แล้วสำเร็จแล้ว กว่าจะสำเร็จก็เกือบตายพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาลมแห้งขนาดเลยพี่น้องจ้า สุดยอดสุดยอด กว่าจะได้วิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ที่จังใดเนาะมักย่าง มักย่างก็ต้องก็ต้องต้องอดทนเนาะพี่น้องเนาะ หมู่มีแต่คนเก่งๆ กว่าจะถึงเขาได้เกือบตายพี่น้องจ๋าทั้งล้มทั้งยืนทั้งคานจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละคือปีนเขาปีนเขาจริงๆกับพี่น้องป่าเขาลำเนาไพรกว่าจะถึงจุดสุดยอดกับพี่น้องจ๋า คลิปนี้นิรมนก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่เข้ามารับชมรับชมติดตามนิรมนโบสรุ Channel จ้ะพี่น้องจ๋า นิรมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนนี้ก็นั่งกินนั่งผักก่อนพี่น้องผักกินแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยจะกลับลงไปข้างล่างกันจ้ะพี่น้องจ๋า